และกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนครศรีธรรมราชคือพระธาตุเมืองคอน ให้มาช่วยคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องตลอดมาถึงคณะหนังตะลุงโรงผม อวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง หนึ่ง อย่าเจ็บ สอง อย่าจนนะครับ ให้รวยๆ กันทุกคนครับ สวัสดี อามานุสามที สวัสดีครับ โอวะโอเอหรือโอแล้วรักโอยอลือหรือโอ โอว่าเมื่อโลกมันหมุนวนและชีวิตคนนะก็วนไปตามโลกและสุขทุกข์โศกหมุนเวียน ยอมที่จะเปลี่ยนแปรผัน บอกว่าเวลาเป็นเงินทองพี่น้องนะแล้วของสำคัญเราควรขยันหมั่นทำ ประกอบกรรมที่ดีๆ โออนิจจังและสังขารพี่น้องนะนานมาแล้วชีวิตเราไม่แคล้วตายจาก เพราะทุกๆผู้จะเป็นซากผี บอกว่ามีจำกัดปุถุชนพี่น้องจะจนหรือว่ามีจะต้องตายสมพื้นปัตตภี บอกว่ามีตานตน โอ้ยอย่าทะนงนะลงไหลว่ายังสดแล้วยังเศร้าไม่แก่เศร้าจะลืมตาย แล้วถ้าคิดเช่นนี้แล้วมักจะได้พบ โอ้และถ้าตราบใดโลกมนุษย์พี่น้องนะไม่หยุดวนและชีวิตคนก็หมุนเวียน ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงไป บอกว่าอายุคนเรานะใครจามและทุกโมงยามจะเรียกคืน พี่น้องได้หรือชนะ โอพระพุทธองค์และทรงสอนว่าสังวรใจแล้วไม่ให้หลงไหลโม บอกว่าโลกโกรธา อันความดีแล้วก็อยู่ที่ไหนเรามักจะไปสร้างสิ่งไรประโยชน์ แล้วโปรดช่วยกันศึกษา โอว่าสัตว์ที่มีหนังเขาพี่น้องนะตั้งเขียวอาจจะมีค่าต่อเมื่อตาย บอกว่าหลายประการ เราหว่านพืชเอาไว้แล้วหวังจะได้รับผล แต่สร้างกุศลและความดี โอดสร้างไว้เถิดพี่น้องเออ มันก็มีสุนะ กระผมนั่งแล้วกราบวิงวอนแล้วก่อนที่เราจะตายแล้วให้เราได้พยายาม โอ้ยอย่าเด้อแล้วโปรดเมตสร้างแต่ความดี บอกว่าให้ท่านพยายาม ว่าโปรดเมตสร้างแต่ความดี ปีเลยล่ะเด้อ นั่นตึกไว้มั่งเลยนะ
ฮะ
มืด หัวใจไม่ถึงเลย
แล้วยังตัวรับจ้ะ
ปัญญาชนรู้ว่ากัญชาเหล้า นำโรคเข้าร่างกายก็ตายผลส่ง เหตุไฉนให้ลืมดื่มสุดลงหรือว่าปลงแล้วทุกอย่างตายช่างมัน ถึงรูปจะมรลักษณ์สักปานไหนที่สดใสก็เน่าเหม็นเป็นยานอน ชีวิตนี้จะดำรงคงถาวร ความมวยมรเท่านั้นคือความจริง เจริญสุขสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพ กระผมและชาวคณะขอทำความสวัสดีกันวันแรกพบและสวัสดีก่อนจากกันวันรุ่งขึ้น ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราชาวคณะหนังตะลุงได้มีโอกาสเข้ามารับใช้สายตาพ่อแม่พี่น้องในยามวิกาลอย่างนี้ เมื่อกระผมและชาวคณะมาแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกครับที่จะติดไม้ติดมือนำมาฝาก นอกจากนิยายมาเล่าสู่กันฟัง หรือเขาเรียกกันว่าเล่านิทานประกอบภาพ เพื่อรอรับใช้สายตาพ่อแม่พี่น้อง ผู้ชมที่เคารพครับ สิ่งที่เราชาวคณะลืมเสียไม่ได้ก็คือ เมื่อมีหนังตะลุง เดินทางเข้าไปทำการแสดง ในสถานที่ตรงนี้ ก็มีท่านเจ้าภาพเป็นผู้รับ เมื่อมีเจ้าภาพแล้วก็มี คนคอยที่จะชมหนังตะลุง เพื่อเป็นเกียรติของเราชาวคณะ นั่นก็คือความภูมิใจของศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาคใต้ นะครับคุณผู้ชมที่เคารพ นิยายที่เราชาวคณะหนังตะลุงจะนำมาเสนอสนองสายตาของพระคุณท่าน คืนนี้ก็ได้บอกท่านผู้ชมแล้วว่าสละชีพบูชารัก นิยายเรื่องนี้กระผมจะเปิดเผยขึ้นที่พระนครแห่งหนึ่ง ตรงนี้ก็เรียกกันว่านครอโยธยา ผู้ที่เป็นประมุขทรงมีราชทินานามว่าพระนาง พระเจ้าอมรา ผู้ที่เป็นประมุขทรงมีราชทินามว่า พระเจ้าอมรินทร์ และราชินีสุดที่รักของพระองค์ทรงมีราชทินามว่าพระนางเจ้าอมรา นับตั้งแต่วันที่พระองค์ทั้งสองได้สถาปนาตัวขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วก็ขึ้นมาปกครองบ้านนี้เมืองนี้ ก็นับระยะเวลา20 ปีที่ผ่านพ้น20 ปีที่ผ่านพ้นพระองค์ได้บรรเทาทุกข์และก็บำรุงสุขให้กับประชาชนไปทุกมุมเมืองและทุกหย่อมหญ้า ตอนนี้เหล่าอาณาประชาราษฎร์แห่งนครพระองค์ได้รับความร่มเย็นเป็นสุข แต่ตัวพระองค์เองก็กลับมีทุกข์ไปแล้ว ทุกเรื่องนี้ไม่มีบุคคลไหนที่ช่วยเหลือพระองค์ได้ นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พระองค์ไม่มีราชโอรสและไม่มีราชธิดา เมื่อพระองค์ไม่มีราชโอรสและราชธิดาแล้วเนี่ย เรื่องนี้จึงทำให้องค์พระราชาราชินีกลุ้มพระทัยเป็นอย่างมาก และวันนี้ทั้งสองพร้อมหน้ากันที่ พระมหาราชวัง คนทั้งสองจะมีเหตุผลอะไรมาปรึกษากันบ้างโปรดติดตามหาความเข้าใจในนิยายเรื่องนี้ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป กราบสวัสดีครับท่าน โอเลยเจียกย้อนนะก่อนแก โอ้กว่าเลอเป็นโบราณเรื่อง โอเลยเจียกย้อนนะก่อนการแล้วขึ้นมาเป็นโบราณเรื่อง จะกล่าวถึงเมืองอโยธยา บอกว่ามาตะเล โอเลยเปรียบเสมือนเทวันพระนางนาคเกียรติบันเทิงแล้วเกียรติตะเลิงของภพ พระนางจบเด่นดิน โอโดยพระองค์นะทรงมีและเดชานุภาพแล้วปรามปราบไปทั่วแก่ และเหนือประเทศจีน บอกว่าตลอดทั้งพงเผ่าและนิโรธมินนะจักรนรินทร์ประเสริฐ บอกว่าเจิดจำรู โออารีราชและวัดวันนี้ก็ครันประเดชประเกียรติเกตมันของแรง พระนางหน้าเรากับแสงสุ บอกว่าราชจงรักนะภักดีแล้วทวีคูณได้เพิ่มพูนปิญโย บอกว่าเดโชชัยโย สวนพระอุทกมาตกตอง โอ้พระนางตามฤดูกาล โอ้ว่าสวนพระอุทกมาตกตองนะตามฤดูกาล แล้วพระแสมสารมันไพร่ฟ้า พระนางนาล้วนแล้วแต่หน้าใส บอกว่าสุขเกษมแล้วเปรมปรีดิ์นี้ไม่มีภัยได้ตั้งพระทัยบำรุง พระนางนาผดุงเดิม โอ้ว่าตื่นยามเช้าพระองค์นั่งแล้วสู่บัลลังก์รัฐไต่ไต่กระเวกกระชัดพร้อมกันนะ โอ้น้องนางในตาว่า แล้วประมาณ 9 นาฬิกานะ โดยประมาณจึงนำเหตุการณ์มาสนทนา โอ้กับผู้เป็นราชินี โอ้ว่าดอกกุหลาบสีเหลืองในเมืองหลวง เอ่ยพระนางอาที่พี่ยังกว่าหวงแหน เอ่ยกว่าแล้ว บุคคลเราที่เกิดมาในโลกนี้อยู่ใต้ฟ้าก็หนีคนไม่พ้น บุคคลเราที่เกิดมาในโลกนี้อยู่ใต้ฟ้าก็หนีความตายไม่พ้นอะไรทำนองนั้น ฉันนับตั้งแต่วันที่เราทั้งสองได้สถาปนาตัวขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วก็ขึ้นมาปกครองบ้านนี้เมืองนี้ ก็นับระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านพ้น 20 ปีที่ผ่านพ้นเราเองได้บรรเทาทุกข์และก็บำรุงสุขให้กับประชาชนในทุกมุมเมืองและทุกหย่อมย่า ขณะนี้ในเดี๋ยวนี้ลอนาประชาราษฎร์เองนครของเราได้รับความร่มเย็นเป็นสุข เราเองที่พระนางเอ๋ยกลับมีทุกข์เสียแล้ว นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เราทั้งสองยังไม่มีราชโอรสเรายังไม่มีราชธิดา เมื่อเรายังไม่มีราชโอรสเรายังไม่มีราชธิดาแล้วเนี่ย ถ้าเราล้มหายตายจากบ้านนี้เมืองนี้ไปจะมีใครคนไหนที่ขึ้นมาปกครองประเทศชาติแต่เรามันไม่มี นครของเราจะตกเป็นป่าร้างช้างนอนอย่างแน่ เพราะฉะนั้นเธอช่วยออกความคิดหน่อยที่พระนางเอ๋ย เราจะหาวิธีไหนที่จะนำบุคคลขึ้นมาสืบราชสมบัติเมืองนี้ต่อไปในวันข้างหน้า เธอที่พอจะบอกได้ไหม ควรไม่ควรสุดแล้วที่จะโปรด ทูลกระหม่อมเพคะ ว่ายังไง ทูลกระหม่อมลืมเสียแล้วหรือว่าสมัยก่อนที่เรายังหนุ่มนะ สมัยก่อนที่เรายังเป็นสาวนะ สมัยนั้นหม่อมฉันและก็พระองค์เนี่ยได้ออกเดินทางไป ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงใดที่เราพยายามที่ไปขอพร ต้องการที่ให้เราได้มีราชโอรสเราได้มีราชธิดา เราไปขอทุกที่ทูลกระหม่อม หมายความว่าล้มเหลวเราไม่ได้มีราชโอรสเราไม่มีราชธิดา เรื่องนี้หมายความว่าฉันหมดความหวังไปแล้ว คอยจนหมดคอยไปแล้วทูลกระหม่อมเพคะ แสดงว่าเธอหมดความหวังไปแล้วอย่างนั้น ก็ถูกต้องเพคะทูลกระหม่อม เอาเถอะ วันนี้ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะปรึกษากับเธอ ทูลกระหม่อมมีเรื่องอะไรไม่ทราบหรือเพคะ ฉันพอที่จะนึกออกแล้วก็คิดได้ว่า